เริ่มแรกเลยแม้ว่าที่บ้านของผมจะเป็นข้าราชการนะครับ แต่ว่าก็เหมือนบ้านของทุกๆคนนะครับ ก็คือบ้านของผมชอบฟังเพลงนะครับเขาก็ไม่ได้บังคับให้เราเข้าไปอยู่ในระบบเดียวกับเขาเนาะเขาก็ support เราเต็มที่นะครับตั้งปณิธานว่าจะจริงจังกับเพลงมากขึ้น ก็ตอนที่เริ่มเติบโตขึ้นแล้วเพลง Good Boy เริ่มดังมากขึ้นนี่แหละครับ ในวินาทีแรกที่เพลงขึ้น หนึ่งแสน วิวเนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่านี่คือจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของผมแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เพลงที่ปล่อยมาเนี่ยยังไม่เคยมีเพลงไหนแบบถึงแสนวิวเลยนะครับ ก่อนเดบิวต์เนี่ยเราไม่ได้เชื่อมต่อกับใครนะครับ เป็นการทำเพลงเพื่อตัวเอง แต่พอเราเดบิวต์แล้วเนี่ยเราใส่ใจคนอื่นมากขึ้น แล้วก็ทำเพลงเพื่อผู้ฟังจริงๆครับ ท้ายของ hook นะครับที่ร้องว่า 'Cause after storm there will be cloud nine
Cause after storm there'll be cloud nine.
ก็คือเป็นเพลงที่ผมอยากจะให้กำลังใจคนที่กำลังเศร้า ที่กำลังเจอมรสุมชีวิตอยู่ครับเหมือนโดนพายุซัดกระหน่ำแต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อพายุนั้นผ่านไปมันจะเกิดแสงสว่างที่สดใสนะครับ
โธ่เอ๊ยจะเจอกันอีกไหม ฉันไม่ดีตรงไหน หรือว่าดีเกินไปหรือเปล่า เธอจึง let me down Where you go now Because น้องบ่าว don't understand now down โธ่เอ๊ยจะเจอกันอีกไหม ฉันไม่ดีตรงไหน หรือว่าดีเกินไปหรือเปล่า
สวัสดี TODAY Play สวัสดีครับ ผม KJ จาก Noble Music นะครับ
ก่อนไปเล่นเกมพี่ขอหนึ่งพยางค์ให้กับเกมนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
เจ๋งครับ
เริ่มได้ค่ะ
สวัสดีครับ KJ จาก Noble Music นะครับผม ชื่อจริงชื่อกฤติพงษ์ใจห้าว ชื่อเล่นชื่อว่ากายครับผม ก็ผมเป็นคนใต้นะครับ จังหวัดสงขลาครับผม จุดเริ่มต้นในการจะมาเป็นศิลปินของผมนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยผมก็เริ่มจากการร้องเพลงก่อนนะครับ ผมก็เป็นการร้องเพลงประกวด ซึ่งก็เริ่มมาตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่แนวลูกทุ่ง ขยับมาเป็นวงดนตรีในช่วงมัธยม แล้วก็ประกวดมาเรื่อยๆ แล้วได้ลองทำเพลงเองตอนช่วงอายุประมาณ สิบหก ปีนะครับ ตรงนั้นผมก็เริ่มเขียนเพลงเอง แล้วก็อยากจะหัด produce เพลงเองแล้ว แล้วก็เลยส่งเพลงไปยังค่ายต่างๆนะครับ หรือว่าส่งไปให้คนที่เรานับถือเคารพฟัง ก็ยังไม่ได้เป็นศิลปิน หรือว่าได้ขยับขึ้นมาทำเพลงอย่างจริงจังนะครับ จนกระทั่งเกิดค่าย Noble Music ขึ้นมานะครับ เรารู้จักกันเนาะ แล้วก็ตกลงกันว่าเราจะมาทำแนวทางเพลง Soul อาร์ แอนด์ บี กัน โดยที่ผมเนี่ยจะใช้ชื่อศิลปินว่า KJ นะครับ หลังจากได้เซ็นสัญญากับ Noble Music ก็ได้ปล่อย Debut อี พี อี พี Debut แรกออกมานะครับ ชื่อว่า So Sad ก็มีเพลงแรกออกมาเป็นซิงเกิลเดบิวต์นะครับ ว่าชื่อเพลงว่าเอาแต่ใจครับผม
ไม่ได้ชอบที่จะเรียกร้อง อาจจะดูเหมือนเอาแต่ใจ
อย่างที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมานะครับว่าครอบครัวของผมเนี่ยเป็นข้าราชการนะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณตานะครับหรือว่าเป็นพี่น้องของคุณแม่เองก็ตามก็ยังเป็นข้าราชการเหมือนกันนะครับแต่ว่าทำไมผมถึงแบบชอบดนตรีได้เนี่ยก็เริ่มแรกเลยแม้ว่าที่บ้านของผมจะเป็นข้าราชการนะครับแต่ว่าก็เหมือนบ้านของทุกๆคนนะครับก็คือบ้านของผมชอบฟังเพลงนะครับแล้วคุณตาคุณยายที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ชอบเปิดเพลงฟังทั้งวันนะครับเป็นเพลงลูกทุ่งเก่าๆบ้างใหม่ๆบ้างเนาะทำให้เราได้ซึมซับเพลงมาตั้งแต่เด็กเลยเนื่องจากว่า เราได้ยินมันตลอดแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะร้องนะครับแล้วอีกอย่างนึงก็คือแม้ครอบครัวจะเป็นข้าราชการเนี่ยเขาก็ไม่ได้บังคับให้เราเข้าไปอยู่ในระบบเดียวกับเขาเนาะเขาก็ support เราเต็มที่นะครับผลักดันผมแล้วก็พาผมไปประกวดหรือไปฝึกไปหาครูที่เก่งๆให้เราได้พัฒนา skill ด้านการร้องเพลงครับผม อันดับแรกเลยนะครับในช่วงที่กระแสของ Good Boy มาเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ผมยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเนาะไม่ว่าจะเป็นทางผมหรือว่าทางค่ายเราที่เพิ่งสร้างกันขึ้นมานะครับก็ในวินาทีแรกที่เพลงขึ้น หนึ่งแสน วิวเนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่านี่คือจุดเปลี่ยนแปลง ครั้งใหม่ของผมละเพราะว่าก่อนหน้านี้เพลงที่ปล่อยมาเนี่ยยังไม่เคยมีเพลงไหนแบบถึงแสนวิวเลยนะครับแล้วพอเพลง Good Boy เป็นเพลงแรกที่ทำ แบบนั้นได้เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกมีไฟขึ้นมาเยอะมากเลยเนาะแล้วจนมันวิ่งต่อไปแล้วเป็นไวรัลใน TikTok นะครับก็ทำให้ผมเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของชีวิตเลยก็คือเราต้องโอเคเข้าใจแล้วว่าเราต้องก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินเต็มตัวจริงๆนะครับแล้วก็ ตั้งปณิธานว่าจะจริงจังกับเพลงมากขึ้นก็ ตอนที่เริ่มเติบโตขึ้นแล้วเพลง Good Boy เริ่มดังมากขึ้นนี่แหละครับ
โธ่เอ๊ยจะเจอกันอีกไหม ฉันไม่ดีตรงไหนหรือว่าดีเกินไปหรือเปล่าเธอจึง let me down
ครับเพลงโธ่เอ๊ยเนี่ยนะครับผมก็เป็นเพลงที่ปล่อยมาในรอบประมาณเกือบหนึ่งปีเต็มนะครับที่ผมไม่ได้ปล่อยเพลงเลยหลังจากเพลง Cloud ไนน์ ก็เพลงนี้เนี่ยมีที่มาที่ไป ที่ไม่ซับซ้อนนะครับก็คือคำว่าโธ่เอ๊ยเนี่ยเป็นคำที่ใช้อธิบายอารมณ์ในเพลงนี้นะครับเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่ง หรือจะเป็นตัวแทนของใครก็ได้นะครับแต่ท่านในเรื่องนี้ก็จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่รักคนรักของเขามากๆแล้วก็พยายามที่จะทุ่มเทเต็มที่ทุกอย่างแต่ก็เกิดคำถามในใจครับว่าเขาดีไม่พอหรือว่าดีเกินไปกันแน่ทำไมผลลัพธ์ของความทุ่มเทและความพยายามในความรักของเขาเนี่ยมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงผิดหวังนะครับผมก็เลยออกมาเป็นคำว่าโธ่เอ๋ยเพื่อที่จะระบายความรู้สึกนี้ออกไปครับเพลงนี้เนี่ย ตอนนี้เราเริ่ม ร่างคอนเซปต์แล้วก็สร้างตัวทำนองเพลงขึ้นมานะครับก็ถือว่าสนุกมากเลยนะครับตอนนั้น ก็ได้ทำนองที่ออกมาเป็น Soul อาร์ แอนด์ บี คล้ายๆกับใน อี พี So Sad ที่ผมเนี่ยเคยได้ present ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ทีนี้เพลงนี้เนี่ยความยากก็คือการผนวกเข้ากับแนวดั้งเดิมของไทยเราก็คือแนวลูกทุ่งนะครับแล้วก็แนวไทยเดิมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของผมด้วยเนื่องจากผมเติบโตมากับแนวเพลงไทยเดิมนะครับแล้วก็แนวเพลงลูกทุ่งไทยก็เลยเอามาผสมกันให้เกิดเป็นแนวที่ผมจำกัดความขึ้นมาใหม่ก็คือคำว่า Neo Thai Country นะครับก็คือเป็น ลูกทุ่งแบบกำเนิดใหม่ในยุคใหม่นั่นเองนะครับความยากตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องของการที่เราต้อง matching ครับระหว่าง Soul อาร์ แอนด์ บี กับลูกทุ่งไทยเนี่ยให้ เดินหน้าไปด้วยกันแล้วยังกลมกล่อมยังอร่อยอยู่ครับผม
โธ่เอ๊ยจะเจอกันอีกไหม ฉันไม่ดีตรงไหนหรือว่าดีเกินไปหรือเปล่า เธอจึง let me down Where you go now because น้องบ่าว don't understand now ดอกฟ้าใจอยากควงแขนได้เป็นแฟนจะไม่ขัดใจ พร้อมดูแลเธอตลอดไป but not thing now เธอหายไปยาวๆไปชมแสงดาวแสงไฟใช้ไล่กับเขาแล้วแล้วแล้ว แล้ว
ใน สอง ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เดบิวต์อันดับแรกเลยนะครับก็คือการได้เข้ามาเป็นศิลปินเนี่ยคือข้อแรกที่ชัดเจนนะครับก็คือก่อนหน้านี้เราเป็นแค่นักร้องนักแต่งเพลงสมัครเล่นเนาะแล้วเราก็กระโดดเข้ามาได้ทำงานเป็นศิลปินแบบเต็มตัวนะครับนั่นคือจุดจุดเปลี่ยนที่ชัดเจนมากเลยนะครับใน สอง ปีนี้ แล้วก็ที่ชัดมากๆหลังจากโธ่เอ๊ยออกมาเนี่ยนะครับก็คือการที่ผมมี mindset ที่เติบโตขึ้นเนาะจากตอนที่เราเด็ก เพราะว่าตอนที่เราเพิ่งเดบิวต์มานะครับแรกๆเราก็จะอยู่ในช่วงอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ปีนะครับตอนนี้ผมก็อายุ ยี่สิบ ปี ก็กำลังจะ ยี่สิบเอ็ด ปีในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ก็เลยได้เห็นการเติบโตของตัวเองนะครับแล้วก็ได้ tracking ชีวิตตัวเองเนาะว่าโอเคเราจะอยากจะเติบโตยังไงได้เกิดการวางแผนขึ้นนะครับเพื่อผลงานของเราว่าเราอยากจะนำเสนอผลงานแบบไหน แล้วก็เกิดการ connect กับผู้ชมผู้ฟังมากขึ้นเนาะจากเมื่อก่อนที่ผมก่อนเดบิวต์เนี่ยเราไม่ได้เชื่อมต่อกับใครนะครับเป็นการทำเพลงเพื่อตัวเอง แต่พอเราเดบิวต์แล้วเนี่ยเราใส่ใจคนอื่นมากขึ้น แล้วก็ทำเพลงเพื่อผู้ฟังจริง ๆ ครับอืมจริงๆแล้วผมชอบทุกเพลงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เลือกหนึ่งเพลงนะครับผมก็คงเลือกเพลง Cloud nine เลยนะครับนี่น่าจะเป็นเพลงแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของผมเนาะเพลง Cloud nine นะครับที่ผมเลือกเพลงนี้เนี่ยเพราะว่าด้วยตัวความหมายแล้วก็ด้วยอารมณ์ของเพลงเลยนะครับเพลงนี้เนี่ยมีท่อนประโยคท้ายของฮุกนะครับที่ร้องว่า 'Cause after storm there will be cloud nine
Cause after storm there'll be cloud nine.
ก็คือเป็นเพลงที่ผมอยากจะให้กำลังใจคนที่กำลังเศร้า ที่กำลังเจอมรสุมชีวิตอยู่เหมือนโดนพายุซัดกระหน่ำแต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อพายุนั้นผ่านไปมันจะเกิดแสงสว่างที่สดใสนะครับใต้เมฆหมอกนั้นมันมีแสงสว่างอยู่ ผมก็เลยอยากจะให้รู้ว่า Cloud nine เนี่ยมันเป็นตัวแทนของสวรรค์ชั้นเก้านะครับก็คือถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นสวรรค์ชั้นเจ็ดหรือว่าสวรรค์ชั้นสูงสุดอะไรมาเนี้ยนะครับก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกๆความทุกข์ที่เข้ามาเนี่ยมันจะนำพาไปสู่สิ่งดีๆสิ่งที่สดใสและนี่ก็เป็นเพลงที่ผมคิดว่าผมน่าจะชอบที่สุดเพราะมันน่าจะให้กำลังใจผู้คนได้ชัดเจนที่สุดครับ
ถ้าอยาก วงแขนได้เป็นแฟนเธอไม่แค่ใจ พร้อมดูแลเธอตลอดไป
อันดับแรกเลยขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยที่ฟังเพลงผมไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับผมหรือแฟนเพลงผมนะครับผมแค่เข้ามาฟังผมแล้วก็อาจจะจำเพลงผมได้หรือไม่ได้บ้างแต่เป็นพระคุณต่อผมอย่างมาก เพราะว่าการที่เพลงของผมเนี่ยได้เข้าไปในหูของทุกคนมันมันคือพระคุณอันแสนสุดยอดแล้วครับที่ศิลปินคนหนึ่งเด็ก บ้านนอกอย่างผมจะได้ เสิร์ฟเพลงให้พวกคุณนะครับ ก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันเสมอ แล้วก็ขอบคุณที่ชอบเพลงของผม แล้วขอบคุณคนที่คอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณคนที่คอมเมนต์วิจารณ์ด้วยนะครับ ที่ติชมเพื่อก่อร่างให้ผมแข็งแรงขึ้นเติบโตขึ้นนะครับ ก็คงจะต้องขอบคุณเท่าไหร่ก็ไม่หมดจริงๆครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแนะนำตัวอีกครั้งนะครับ KJ จาก Noble Music นะครับผม ก็ตอนนี้ผมปล่อยเพลงใหม่ชื่อเพลงว่าโธ่เอ๊ยนะครับผม ก็ทุกคนสามารถติดตามเพลงนี้ ถ้าเป็นมิวสิกวิดีโอก็สามารถดูในช่อง YouTube Noble Music นะครับ แล้วก็ถ้าหากเป็นโซเชียลมีเดียของผมเองนะครับ สามารถติดตาม KJ ได้ใน เพจ Facebook KJ Instagram KJ สองพันสาม เอส นะครับผม แล้วก็ TikTok KJ ครับผม แล้วก็ยังสามารถติดตามข่าวสารอื่นๆ เกี่ยวกับ Noble Music แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยได้ที่เพจของ Noble Music เลยนะครับผม
เธอหายไปยาวๆ ไปชมแสงดาวแสงไฟใช้ไล่กับเขาละลา